แต่เริ่มต้นที่สอนเลยคือ หลักการคืออะไรเอ่ยถ้าบวก บวกกับตัวบวกอ่ะ มันจะได้อะไรครับ ได้ตัวบวกที่ใหญ่ขึ้น ใช่ไหม
ครับ
เช่นห้าบวกแปดเป็น สิบสามเห็นไหม ได้ตัวบวกที่ใหญ่ขึ้น
ครับ
แต่ถ้า บวก
กับลบ
มาเจอกับตัวที่ ลบเดี๋ยวนะ มาเจอตัวลบ อ่าใครใหญ่กว่า
ลบครับ
มันผลลัพธ์จะเป็นลบ
อ๋อ
เช่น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  ห้าบวกกับ ลบแปดจะได้ ลบ ของใครเอาตัวมากตั้ง ลบตัวน้อยโอเคไหม
โอเคครับ
ครับก็จะเป็นลบสาม
แล้วลบเจอลบอะครับ
อ่าเป็นขั้นตอนถัดถัดไปลูกแต่ถ้าลบ มาเจอลบ ก็จะกลายเป็น ลบที่ใหญ่ขึ้น โอเคไหม
พวกเอาประมาณนี้ดีกว่าก็คือบวกลบกับลบเท่ากับอะไรอะผมไม่รู้
เช่นเช่นก็เช่นไงลูกเช่นลบห้า บวกกับลบแปดได้อะไร ลบสิบสาม
ได้ลบสิบสามครับ
ใช่
เรื่อง
อย่างเงี้ย
ลบเรื่องบวกบวกบวก กับลบบวกลบเรื่องนี้ผมแม่นแต่ผมไม่แม่นก็คือลบลบลบอะค่ะ
ก็สัญลักษณ์นะลูกสัญลักษณ์นะสัญลักษณ์เพิ่มเติม ถ้าเราเจอลบ a ลบ b แปลว่าอะไรครับ ลบ a บวกกับลบ b
ไม่ใช่ลบไม่สมมุติสมมุติก็คือ ลบ a ลบกับลบ b ผมไม่รู้แบบนี้มันต้องทำยังไง
ครับผมก็เช่นไง ลบสามลบห้ามันคืออะไร ลบสามบวกกับลบห้า เท่าเท่าไหร่ล่ะครับ
ก็ ก็ได้ลบแปดครับ
อ่าถูกต้องครับเพราะมันเป็นสัญลักษณ์กับลูกแล้วเวลาที่และเขาบอกว่าอะไรเอ่ย a ลบ b แปลว่าอะไรเอ่ย a บวกอะไรครับ จำนวน
บวกจำนวน
ตรงข้ามของ
ค่ะ
b เช่น เช่นห้าลบกับ แปด มันคืออะไร
ก็
ห้าบวกกับ
ลบสามครับ
บวกกับลบแปดนี่ไง เห็นไหมเพราะว่าอะไรเอ่ยจำนวนตรงข้ามของแปดคือ ลบแปด เนี่ยและเวลาที่เราเจออะไรครับ เราเจอสองลบกับลบเจ็ดก็คืออะไร สองบวก จำนวนตรงข้ามของลบเจ็ดคือใคร
เจ็ดครับ
คือเจ็ดก็กลายเป็นเท่าไหร่ครับ สองบวกเจ็ดก็คือเก้าเห็นไหมเพราะถ้ามันมีลบปุ๊บไอ้ผมนึกถึงจำนวนตรงข้ามทันที
แล้วก็ลบลบเจอลบเท่ากับบวกใช่ไหมครับ
อ่าจะจำอย่างนั้นก็ได้ นั่นคือเทคนิคการจำ
แล้วอย่างเช่นลบสองลบกับลบเจ็ดเท่าไหร่อะครับ
ก็เป็นสองบวกเจ็ดไปเลย ก็เป็นเก้า
แล้วก็เติมลบไปใช่ไหมครับ
ไม่หมายถึงอะไรลูกอย่างนี้เหรอ
หมายถึงลบสองลบ ไม่ลบสองวงเล็บวงเล็บครับ วงเล็บลบสองลบกับวงเล็บลบเจ็ดครับ
นี่ไงมันก็เป็นอะไรครับ ลบสองยังเหมือนเดิมแต่ลบเปลี่ยนเป็นบวก จำนวนตรงข้ามของ ลบเจ็ดคือ
เจ็ดครับ
เจ็ดก็กลายเป็นลบสองบวกเจ็ด
ก็ได้
ได้เท่าไหร่
เก้า
เฮ้ย ได้เท่าไหร่
ได้ลบเก้า
ได้ ลบเจอบวกนี่ไงกรณีที่สอง
ลบเจอบวก
ลบเจอบวก ต้องหาเลยลูก ต้องหาผลต่าง
ครับ
เพราะฉะนั้นลบสองเจอบวกเจ็ดผลต่างเป็นเท่าไหร่
บวกครับ
เป็นบวกบวกเท่าไหร่ล่ะ บวกห้า หาผลผลต่างไงลูก เจ็ดลบสองเป็นห้า
โอ้
ใช่ไหม